สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้และบาเยิร์น มิวนิค คงกลับมารักกันไม่ได้ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน Liga Z992 ครับ ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ใครล่ะครับจะไปคิดว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จะมีปัญหาแตกหักกับบาเยิร์น ทีมที่เขาอยู่มาด้วยเกือบ10 ปีครับ ซึ่งดูท่าทีแล้วว่าคงจะกลับมารักกันไม่ได้อีกต่อไป เมื่อกองหน้าชาวโปแลนด์เลือกสัมภาษณ์ออกสื่อชัดเจนครับ ว่าเขาจะไม่กลับมาเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมันอีกแล้ว ไม่มีอีกต่อไปครับ ความรักอันหวานชื่นเหมือนครั้งที่เสือใต้และเลวานร่วมกันกวาดแชมป์ในปี 2020 เขาดีพอครับกับการที่จะเป็นผู้ชนะบอลลงดอร์ พร้อมกับรับคำหวานครับจากคาร์ลไฮโรมินิเก้ CEO ของเสือใต้ ที่พร้อมสร้างยุคใหม่ให้เป็นของบาเยิร์นและเลวานหลังจากนั้น ผ่านไปไม่นานครับเรื่องราวกับตาลปัตรเมื่อยอดกองหน้าเกิดความไม่พอใจกับทีม นัดสุดท้ายของเขาเกิดขึ้นในเกมนัดปิดฤดูกาล 2021-2022 ครับ บาเยิร์นเสมอกับโวลฟส์บวก 2-2 พร้อมกับข่าวที่บอกว่าเลวานดอฟสกี้ไม่ได้ฉลองกับเพื่อนอย่างเต็มที่ครับในการฉลองคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ 10 ติดต่อกัน ในขณะเดียวกันครับเลวานดอฟสกี้ติดต่อหาเพื่อนเก่าอย่างเตียโกคันตาร่าดาวเตะลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามถึงความเป็นอยู่ที่บาร์เซโลนาว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าทีมดังจากแคว้นกาตาลันสนใจเลวี่ครับ ส่วนเลวี่เองต้องการย้ายไปที่สเปนเป็นทุนเดิม แม้ว่าฝันของเขาจะเป็นที่เรอัลมาดริดก็ตาม แต่ว่าถึงเวลานี้ครับเลวานดอฟสกี้รู้สึกแค่ว่า ฉันอยากจะย้ายไปที่ไหนก็ได้ ขอแค่ออกจากบาเยิร์นมิวนิกก็พอ ฝั่งบาเยิร์นนั้นเชื่อว่าจะรั้งตัวเลวานดอฟสกี้ไว้ได้ครับเพราะว่าสัญญายังเหลืออีก1 ปีเต็ม เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเมื่อความสัมพันธ์มันต่างออกไปครับ ถ้าหากว่ายังคุยกันดีก็คงจะรั้งกันได้ แต่เมื่อมันไม่ใช่ครับก็จะลำบากกันสักหน่อย ย้อนกลับไปครับเดือนสิงหาคม 2021 ผู้อำนวยการกีฬาฮาซาน ซาเลียเมซิต ถูกถามถึงยอดกองหน้าดาวรุ่งอย่างเออร์ลิง เบลฮาลันด์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เขาตอบคำถามครับด้วยความชื่นชมกองหน้ารายนี้พร้อมบอกไกลๆว่าจับตาดูอยู่เสมอ เลวานดอฟสกี้ครับได้ยินเรื่องนี้แล้วก็เกิดความไม่พอใจ และเก็บทดเอาไว้ในใจครับว่า เขาอาจจะต้องย้ายแล้วหลังจากนี้ ในช่วงซัมเมอร์ปีเดียวกันครับท่าทีของเลวานดอฟสกี้ดูเหมือนว่าจะอยากย้ายออกแล้วเขายิงประตูให้เสือใต้มากมายครับแต่กลับไม่ได้รับการให้เกียรติจากระดับผู้บริหารของทีม ไม่พอยังมีการแอบติดต่อแบบลับๆครับจากบอร์ดบริหารของเสือใต้ในการเฝ้าดูความเป็นมาเป็นไปของฮาแลนด์อยู่เสมอ ราคาเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่มีโครงสร้างอะไรบ้างเสือใต้คอยสอบถามอยู่ตลอดครับ กับการกระทำลับหลังแบบนี้ยิ่งทำให้เลวานดอฟสกี้ไม่สบอารมณ์ ขณะที่เขาเองก็ยิง 40-50 ประตูครับให้กับบาเยิร์นอยู่เรื่อยๆปีนี้ซาฮาวีครับเอเย่นของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เข้าคุยกับฝั่งบริหารบาเยิร์น โอลิเวอร์คาร์นฮาซานซาเลมิซิตและมาโกเนเป้ ฝั่งเอเย่นเสนอว่าคิดยังไงบ้างกับการต่อสัญญาเลวาน ด้านฝั่งผู้บริหารกลับเงียบกริบครับ ไร้ซึ่งคำตอบ ซึ่งความเงียบงันนั่นแหละครับคือคำตอบที่อาจบอกว่าแผนการใหญ่ของกลุ่มบริหารชุดใหม่ของเสือใต้พร้อมเฉดหัวเลวานออกจากทีม วันเวลาผ่านไปครับความสัมพันธ์ของเลวานดอฟสกี้กับบาเยิร์นค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเขายังเล่นเต็มที่ครับยิงประตูได้ตลอดแต่ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อฝั่งบริหารครับต้องการเฉดหัวเขาออกเขาจะออกไปก่อนกำหนด ก่อนที่จะโดนไล่ออกจากบาเยิร์นด้วยซ้ำขณะเดียวกันครับการขยับของเอเย่นก็มีมาเรื่อยๆครับ ปีนี้ซาฮาวีดับเครื่องชนเสือใต้ครับสาดโคลนใส่เต็มที่ เอาเรื่องราวหลังบ้านมาเปิดเผยจนเกิดความวุ่นวาย รวมถึงการเผยว่า บาเยิร์นมิวนิกนั่นแหละครับไม่ให้เกียรติยอดดาวยิงอย่างเลวานดอฟสกี้จนเขาต้องการจะย้ายออก ท่าทีครับมันดูจะเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าสองฝั่งจะกลับมาดีกันได้ เอเย่นก็พูดไปแล้วตามด้วยตัวของเลวานดอฟสกี้ที่ออกปากตลอดหลายสัปดาห์ครับในช่วงทีมชาติว่าขอให้ปล่อยเขาออกจากทีมสักทีอย่ารั้งกันไว้เลย ซึ่งทีมเต็งครับที่จะคว้าเลวานไปก็คือบาร์เซโลนาครับทีมดังจากสเปน ที่ตอนนี้ที่ยังติดปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของเงินครับ ที่ต้องแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะดึงตัวเลวานเข้าร่วมทีมได้ ก่อนที่จะมีข่าวและหลังตามมาครับว่าถ้าสุดท้ายบาร์เซโลนาและเลวานไม่สามารถติดต่อกันได้ อาจจะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ที่จะเป็นทางออกของเลวานดอฟสกี้ เพราะว่ามันไม่มีทางเลยครับ ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จะกลับไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งหลังจากนี้ นี่แหละครับเรื่องราวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่าเลวานดอฟสกี้จะย้ายไปไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ด7ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ